คำว่าเทวดานี่ทิวะแปลว่ากลางวัน โลกของเทวดามันจะมีแต่โลกของความสุข มันเป็นโลกของความเพลิดเพลิน เพลิดเพลินจนขนาดว่ามันไม่มีกลางคืน เทวดาเนี่ยคือกลางวัน มันเพลิดเพลินมากนะ โลกของเทวดา โลกของเทวดา เออลืมไปเมื่อเช้าเกริ่นเรื่องของพระเจ้าปายาสี เออใช่เหมือนกับเมื่อเช้าค้างเรื่องอะไรอยู่ พระเจ้าปายาสีใน สมัยนั้นพระเจ้าปายาสีเป็นคนประกาศว่า ไม่เชื่อว่า ชาติหน้ามี บาปมีบุญมีไม่เชื่อ เออ เหตุที่ไม่เชื่อก็เพราะว่า ญาติคนชั่วก็มีคนดีก็ถม เวลาเขาจะไปไหนพระราชาพระเจ้าปายาสีก็ไปบอกว่า เออถ้าตายไปแล้วเนี่ยได้ไปนรกได้ไปสวรรค์เนี่ย ได้ไปเห็นของจริงเนี่ยให้กลับมาบอก แต่ว่าก็ไม่มีใครกลับมาบอกสักคนหนึ่งก็เลยไม่เชื่อว่ามันไม่มี นะ เพราะฉะนั้น พระราชาองค์นี้ก็ทราบว่าพระกุมารกัสสปะนี่เป็นพระเถระ ที่อยู่ในสมัยพุทธกาลนั้นก็ มีความสงสัย ถ้าอธิบาย มีเหตุมีผลก็จะเชื่อ นะก็จะเชื่อ ท่าน ก็เลยไปถาม พระกุมารกัสสปะเถระ ก็เลย ทูลถามกับพระเจ้าปายาสีว่า เวลานักโทษประหารเนี่ย จะเข้าสู่หลักประหารแล้วเนี่ย นักโทษประหารเนี่ยจะขอกลับไปเยี่ยมบ้านเนี่ย ไปลาพี่ลาน้องลาญาติเนี่ย ในฐานะที่ท่านเป็นเพชฌฆาตท่านจะอนุญาต ให้นักโทษประหารเนี่ยกลับบ้านได้ไหม เออ พระราชาก็ตรัสบอกกับพระกุมารกัสสปะเถระว่า โอ้ยถ้าปล่อยไปก็โง่แล้วแหละใครจะปล่อยไป พระกุมารกัสสปะก็ บอกกับพระราชาว่า เหมือนกัน เหมือนกันกับ ญาติพี่น้องของท่านที่กระทำความชั่วไว้แล้วไปตกนรก เหตุที่ไม่ได้มาบอกท่านเนี่ยก็เพราะว่าเขาไม่ให้มา อืม เอาแล้วก็คนที่ไปสวรรค์น่ะ คนที่ไปสวรรค์เปรียบประดุจดังในโลกมนุษย์เขาเปรียบเสมือนกับหลุมของคูถนะโยมนะ เหมือนกับหลุมอุจจาระหลุมคูถทั้งหลาย เทวดาโลกของเทวดาทั้งหลายถึงกับขนาดกล่าวกันว่า โลกของมนุษย์ผู้ไร้ศีลไร้ธรรมหากไปเกี่ยวข้องก็เหมือนกับหมาเน่ากลิ่นของหมาเน่าที่มาคล้องคอมันเหม็น เออมันเหม็น เพราะฉะนั้นเทวดาทั้งหลายเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในวัดในวาเยอะโยมแม่ เราก็จะไปขอเทพขอเทวดาเพราะว่ามีแต่คนสวดมนต์เทวดาชอบ เพราะฉะนั้นบ้านไหนอยากให้เทวดาไปอยู่เยอะๆโยมก็ขยันสวดมนต์เยอะๆบทธรรมจักรเช้าเย็นได้ก็จะดีมาก หรือทุกๆเย็นหรืออย่างน้อยก็อาทิตย์ละครั้งก็พอพาญาติพาโยมพาพี่พาน้องสวดเอาเป็น มงคลในครอบครัวของเรา ก็เปรียบประดุจว่าคนที่ ขึ้นออกขึ้นมาจากหลุมของคูถเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอาบท่า ทา ของหอมเครื่องของหอมอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยถามว่าท่านอยากจะกลับไปอีกไหมอยากจะกลับไปตกในหลุมของอุจจาระของคูถอีกไหม ก็ไม่มีใครอยากจะกลับเข้าไปตกอยู่ในหลุมของคูถอีกก็เฉกเช่นเดียวกันกับคนที่ไปอยู่ในที่ดีๆบนสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วเขาไปอยู่ในที่ดีๆเขาไม่อยากจะมาเกี่ยวข้อง กับโลกมนุษย์อะไรทั้งหมดนี้อีกนี่ก็เป็นข้ออรรถข้อธรรมที่พระราชานามว่าปายาสิกับพระกุมารกัสสปะเถระ ที่เกี่ยวกับโลกชาตินี้ชาติหน้ามีจริงไม่มีจริงคุณมีจริงบาปมีจริงทั้งหมดเนี่ย ผลของการปฏิบัติธรรมก็มีจริง เราก็ มีชีวิตอยู่ได้แค่สามวัน เมื่อวานใช้ไปแล้ววันนี้กำลังใช้ พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่า โยม กำลังจะแต่งงานกันวันที่ยี่สิบห้าเนี่ย นัดกับแฟนจะมารับ อยู่หน้าโรงงานเดินออกไปหน้าโรงงานก็ไปยืนพอดีซื้อน้ำแฟนก็กำลังชะลอรถจะมารับรถพ่วงมาจากไหนก็ไม่รู้มันทำไมพอดีกันจังเลย อ่ะ ตอนที่เราไม่ออกมาไม่ชนไม่ได้เหรอมาชนตอนที่เรา มันเหมือนกับมีอะไรขีดไว้หรือกำหนดไว้แล้ว กำหนดไว้แล้วว่าต้องออกไปนะแล้วก็ยืนหันหลังด้วย ปรากฏรถพ่วงก็ชนกับรถปาเจโร่ของแฟนแฟนก็รถของแฟนก็ ไหลมาทับร่างของแฟนสาวอยู่ใต้ท้องรถ พอออกมาเจอแฟนเสียชีวิตอยู่ใต้ท้องรถร้องไห้ น้ำหูน้ำตาไหล ทำไมเราไม่รู้สึกอะไร นะเพราะอะไรทำไมรู้ไม่รู้สึก เพราะเราไม่เกี่ยวข้องคนทั้งโลกนี้จะตายสักกี่มากน้อยเราก็ไม่รู้สึกอะไร ไม่มีน้ำตา ไม่มีความโศกเศร้าเสียใจเพราะเราไม่ได้ผูกพัน นะ เราไม่ได้ผูกพันกันยิ่งมีคนเกี่ยวข้องกับเรามากเราก็ยิ่งจะมีความโศกเศร้ามาก ยิ่งมีของที่ เอ่อเรายึดถือเอาไว้มากก็ยิ่งจะโศกเศร้ามาก ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ในวันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งที่ท่าน ได้เสริม เพิ่มเติม บุญกุศลบุญญาราศีอีกวาระหนึ่งในขณะที่เรามีชีวิตมีลมหายใจอยู่ ก็มาทำ นะให้เกิดเป็นมรรคเป็นผลกับชีวิตของเรา ขอเชิญญาติโยมทุกท่านเปิดไปหน้าที่สามสิบเก้า และก็ กล่าวอัญเชิญชุม